เอาละครับวันนี้นะครับมากับรายการมากระลองนะครับของครอบครัวเล่นเกมนะครับวันนี้มาแปลกสักหน่อยกับการรีวิวนี่ครับ box set ของ Death Note นะครับผมนี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเป็นของขวัญวันเกิดนะฮะโอ้ดีใจมากนะครับ อย่างที่เห็นนี่เป็น box set ตัวเป็นผลิตครั้งที่เท่าไหร่ นะไม่ใช่ครั้งที่หนึ่งอ่ะมันเป็นการ reprint แต่นี่คือ ล็อตแรก ในยุคเก่าสมัยเล่มละ40 บาทอยู่ นี่อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมอ่าน สมัยก่อนนะยับเยิน ซึ่งคนที่บ้าน คุณภรรยาและคุณลูกก็เห็นว่า น่าจะชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากเพราะสังเกตจากปกสภาพปกแล้วคืออ่านเละเทะ นะฮะ ผ่านการอ่านมาอย่างยับเยินคือสมัยนั้นอะคือชอบมากแล้วก็อ่านจนกระทั่งว่าอ่านกระทั่งแบบ รายละเอียดในปกอะอ่านหมด แล้วก็อ่านซ้ำไปซ้ำมาด้วยเลยรู้ detail ทั้งหมด สมัยที่แม่นๆเนี่ยโอ้โหคือผมบอกเลยว่าแฟนพันธุ์แท้ได้ผมสามารถรู้กฎของสมุด Death Note ได้แบบนี้ผมรู้หมดว่าผมอ่านทุกข้อ นะฮะเอาละเนี่ยก็คือด้วยความชอบมากก็เลยเป็นที่มาของการเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดนะฮะว่า เป็นชุด box set ของ Death Note นั่นเองนะฮะจริงๆก็มีหลายช่องเอาไปรีวิวกันแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรชั้นนี้ชั้นหน่อยเพราะว่าของเรา ได้มาเองแล้วก็ดีใจเองก็เลยถ่ายไว้เป็น moment ด้วยนะ อ่ะมากันดูที่หน้ากล่องกันก่อนฮะ หน้ากล่องก็อย่างที่เห็นในภาพนี้ฮะก็คือเป็นตัวละครในเรื่อง Death Note นั่นเองฮะยางามิไลท์ นี่ พระเอกสุดชั่วของเรา นะแล้วก็นี่ L ใช่ไหมฮะเมโล อุ้ยโดนกล้องเมโลแล้วก็เนีย นะฮะอันนี้ ด้านหน้าส่วนด้านหลัง นี่พลาสติกคลุมยังอยู่เลย ด้านหลังจะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของ Death Note พร้อมกับ มี นี่ตาหัวกะโหลกคือมันจะเหมือนในส่วนของอธิบายที่มันมีข้อความอธิบายที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ตัวพลาสติก ที่ห่อเป็นพลาสติกใสจริงๆที่ได้ซีลมาก็คือ ค่อนข้างหนาแน่นเลย มีการห่อค่อนข้างหนาแน่นเลย นะครับส่วนตัวเนื้อเนี่ยมันจะเป็นเหมือนวัสดุเงาๆหน่อย แต่ไม่เงามากเหมือนรุ่นแรกเนาะ ทีนี้เราลองมาเปิดกันดู ปึ๊บ นี่ ตรงนี้มันจะเป็นแถบแบบแม่เหล็กปิด กรึบมาปิดได้เลยกรึบ นะ ประมาณนี้ คือก่อนหน้าถ่ายคลิปแอบเปิดไว้หน่อยนึงแล้วแต่ว่า ดักนี้ไป ยังไม่เคยเปิดมาก่อนเลยนะครับมาที่ ในเซตเนี้ยจะมีทั้งหมด7เล่มนะครับกับของเก่าจะมีในต้นฉบับเก่าจะมีทั้งหมด12เล่ม นะที่พิมพ์ออกประเทศไทยมา ในตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ราคาตรงสันปกอยู่ที่155 บาทแล้ว เมื่อก่อนมันจะอยู่แค่100กว่าบาท130นะ เท่าที่เห็นเนี่ยก็ แพ็คพลาสติกแล้วก็เป็นตัวขนาดเหมือนเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กก็คือสามารถเนี่ยมือหนึ่งคุมได้หิ้วไปพกพาไปอ่านที่ไหนก็สะดวกนะฮะเนี่ยสะดวกมาก อีกอย่างหนึ่งคือผมยังไม่แกะนะแต่ว่าเห็นเป็นเนื้อกระดาษเนี่ยจะเป็นเนื้อกระดาษแบบ เหมือนทางต้นฉบับของญี่ปุ่นแล้วก็ถนอมสายตาด้วย ตัวกระดาษค่อนข้างหนาเดี๋ยวเรามาแกะกันดูมีทั้งหมด7เล่มนะฮะ นี่ ก็ตามนี้ซึ่งภาพแต่ละปกอ่ะมันจะเรียงต่อกันเห็นไหมมีตัวอักษร ร้อยเรียงเนี่ยขานางเอกของเราก็ยาวมา คือเป็นภาพเดียวกันมาต่อกันได้ ทีนี้มาลอง ประเดิมกันดีกว่า กับการแกะ ปึ๊บ ความเล่มแรก มาเรามาดูกันเดี๋ยวมาเทียบกับของเวอร์ชันเก่าด้วยเวอร์ชันเก่าก็คือหน้าปกนี้ ยับเยิน <laughs> ยับเยินเลยอ่ะมาดูของ ตัวเล่มใหม่กันดูฮะ นี่อันนี้เป็นนะมีปกในปกนอกเหมือนกัน เป็นประวัติของอาจารย์โอบาตะนะฮะนี่เกิดเมื่อปี 1969 จังหวัด นิงาตะในปี 1985 ได้รับรางวัลเทสึกะจากเรื่อง 500 อะไรนี่แหละเป็นประวัติแล้วก็มีมาที่อาจารย์โอบะ นะครับเปิดตัวด้วยผลงานของ Death Note นะแล้วก็มาที่บาคุแมน จริงๆผมตามผลงานของอาจารย์อยู่ มีทั้งสองเรื่องแหละ ส่วนเนื้อกระดาษอย่างที่บอกครับนี่เรียบเนียนเรียบเนียนนะ เพราะว่าของเก่าอ่ะมันจะไม่ขนาดนี้ มันจะสักๆหรือเป็นเพราะกระดาษผมเก่า <laughs> ดูอ่านบ่อยเนาะแต่มันจะไม่นะมันจะแบบ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน ไม่รู้หรอกมันคืออะไรแต่ไม่เหมือนกัน สัมผัสเรารู้สึกได้ อันนี้มันจะเนียนๆ นี่เนื้อเรื่องเนี่ยแล้วนี่กฎการใช้ Death Note เห็นไหมหมึกมันจะเงาๆเลย ก็เหมือนต้นฉบับนะ แล้วก็มีมาที่สืบคดี เฮ้ยแล้วนี่มันตอนพิเศษนี่นะ ใช่ใช่ท้ายเล่มจะมีตอนพิเศษเนี่ย เหมือนเคยอ่านแวบๆอยู่ จะเป็นตอนพิเศษที่เป็นคนอื่นที่เก็บสมุด Death Note ได้ คือให้บอกให้รู้ว่าเหมือนก่อนที่ลุคจะมา ทิ้งสมุด Death Note ให้ยังอามิไลท์เนี่ยลุคเคยไป เอาสมุดนี้ให้กับคนอื่นละ อันนี้คือเล่มแรก ไหนๆก็นะไหนๆละ แกะให้หมดเลยแล้วกัน จริงๆอย่างเล่มแรกอะพลาสติกมันจะ ห่อแบบหลวมๆหน่อยนะพอเล่มแรกอะความหนา มันจะไม่เท่าเล่มอื่นเห็นไหม เนี่ยพอมาเล่มสองหนาเพิ่มขึ้นอีกเลย มาลองดูเล่มนี้ ห่อแบบพิดฟิตเปี้ยเลย โอเค อุ้ย ไม่ใช่ เล่ม2หน้าปกเป็น L แล้วก็อะไรพ่อบ้านวาตาริ หน้าปกก็เป็นประวัติเหมือนเดิม ดูหน่อยสิ มันพิมพ์ครั้งที่อะไร พิมพ์ครั้งที่1พิมพ์ครั้งที่4ของผมน่าจะเป็นเวอร์ชันพิมพ์ครั้งที่4นะฮะ22 พฤษภาคมปี64ตอนที่ L กับไลท์มาเจอกันที่มหาลัยละ โอ้อันนี้สัตยาว ประมาณนี้ จริงๆช่วงประมาณเล่ม2เนื้อเรื่องเข้มข้นมาก มาที่เล่มที่3ฮะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องเพียวๆเลยเดี๋ยว เพียวก็ต้องดูตอนท้าย เนื้อเรื่องเพียวๆเนื้อเรื่องภาคหลักแบบเต็มๆเป็นช่วงไขคดี มาที่เล่ม4เนื้อเรื่องนี้จะเป็นช่วงตอน ที่ทำร้ายหัวจิตหัวใจใครหลายคน ทำไมเล่มนี้มันซีลไม่เหมือนชาวบ้านเขา แกะด้วยมือได้เลย ทำไมมันซีลไม่เหมือนกัน ไม่ใช่สิ <laughs> เล่ม4ฮะ อันนี้เป็นเงา ไม่สปอต UV นะไม่เป็น เคลือบเงา อ๋อยิงสปอตตรงนี้ยิงสปอตตรง นี้ เพิ่งสังเกตพอมือลูบแล้วเพิ่งสังเกต ตรงตัวรายละเอียดของประวัติผู้แต่งแล้วก็ผู้เขียนภาพ นี่เอานี่เป็นเล่ม4อธิบายว่า โอ้นี่เป็นเล่ม4อธิบายว่า สะสมไม่ครบ7เล่มวางเรียงตามรูปด้านซ้ายจะกลายเป็น ภาพที่สมบูรณ์ ก็คือภาพเหมือนหน้ากล่องนั่นเอง อ๋อเป็นการบอกตำแหน่งการวาง อันนี้ก็จะมาสู่ในส่วนของซีซั่น2เรียกไปอย่างนั้นแหละจริงๆมันก็มี ภาคเดียวจบแหละแต่ว่า ถ้าเป็นในส่วนของอนิเมะเนี่ย มันจะเป็นท่อนที่เริ่ม เข้มข้นขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนตัวละครหลักด้วย แดน Death Note เล่ม5หน้าปกเมโล เนี่ยเข้าสู่เรื่องเนื้อเรื่องตัวละครหลักเปลี่ยนไปแล้ว เมโลและเนียโผล่มา พร้อมยมทูตคนใหม่ ประมาณนี้จะว่าไปก็คมชัดดีเนาะ ดิดูดิ อันนี้พิมพ์ครั้งที่3 22 พฤษภาคม 2564 เหมือนกัน โชเนนจัมป์ เนื้อเรื่องของเล่มที่6ตอนนี้น่าจะ เริ่มเข้าไคลแม็กซ์แล้ว มาที่เล่มที่6นะฮะ อันนี้เหมือนเดิม เพิ่งสังเกตว่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนหน้าปกเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆตามภาพ อุ้ยเด้ง โอเคมาที่เล่มสุดท้าย หน้าปกเนี่ยฮะรู้อยู่ เป็นผู้ที่พิชิตปริศนาได้ทั้งหมดแต่ก็ต้องบอกว่าในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะ ตัวละครเนียกับเมโลเนี่ย จะต้องร่วมมือกันถึงจะชนะได้เพราะคิระหรือก็คือยางามิไลท์เนี่ย จัดว่าฉลาดเป็นกรด อันนี้เนียพูดเองนะไม่ใช่ผมพูดเนียพูดเองยอมรับเองว่าไม่ถ้าคนเดียวไม่สามารถเอาชนะได้ต้องร่วมมือกัน อ่ะโอเคนี่เล่มที่7เรียบร้อย รูปอะไร ของเล่นของเนีย นี่ นี่จบส่งท้ายเล่มที่7นะฮะเรียบร้อยตามนี้ตาม ตัวต้นฉบับ ชุดเดิม ทั้งหมด7เล่ม เดี๋ยวมาลองเทียบอีกที อึ๊บ อันนี้คือในส่วนทั้ง12เล่ม ของเดิมนะยับเยินสมัยเล่มมา40 บาท45 บาท <laughs> ยังเก่า มันพิมพ์ครั้งปีเท่าไหร่เดี๋ยวดูหน่อยสิ เป็นรุ่นที่ผมสะสมมาด้วยตัวเอง นี่ อุ้ย พิมพ์ครั้งที่6ปี49ยังเก่า ไม่แปลกใจเลย นะฮะประมาณนี้ อ่ะแล้วนี่ก็เป็น box set Death Note ทั้งหมดนะฮะทั้งหมด7เล่มแล้วก็หน้าปกเรียงกันคือมันจะมีจริงๆมันจะมีในส่วนของการ์ดใช่ไหม แต่ที่ผมดูมันไม่มีนะ การ์ดมันต้องมีการ์ดสะสมด้วย ของผมไม่มีอ่ะมันอยู่ตรงไหนวะ ไม่มีอ่ะ ไม่เห็น ถ้าเห็นแล้วมันต้องมีแล้วดิ ไม่มีเนาะ อ่ะช่างมัน ก็คือนะฮะส่วนของหน้าปกทั้ง7เล่มเนี่ยมันจะเรียงกัน เป็นเหมือนกับตัวหน้ากล่องเลย หน้ากล่องก็คือแบบนี้ ร้อยเรียงกันไป ประมาณนั้นแล้วก็เป็นชุดสะสมสำหรับแฟน Death Note นะฮะ ถ้าใครชอบแล้วก็มาในรูปแบบของที่บอกว่าเป็น Pocket Book หิ้วไปอ่านง่ายๆ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็น อ่านในห้องน้ำที่บ้านไปก่อน <laughs> มันเดินทางไปไหนไม่ได้ไม่สะดวก นะก็อ่านกันดูได้สะดวกแล้วก็เนื้อกระดาษโอเคจัดว่าดี นะครับงานก็คุณภาพอยู่ แฟน Death Note มาลองสะสมกันดู กับชุดของ Death Note ไม่รู้เรียกว่าอะไรเรียกว่า Box Set แล้วกัน นะประมาณนี้ แล้วเราวันนี้ลาไปก่อนกับครอบครัวเล่นเกมมากันลองนะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรให้ดูนั้น ไปรอชมกันอีกทีสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ